เรียนอาจารย์ที่เคารพและผู้ชมทุกท่าน ผมนาย Nattapong Pleakong นักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า คอบ 3.11 ก มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลล้านนา พิษณุโลก ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้กล่าวสุนทรพจน์ ในหัวข้อ บทบาทวิศวกรรมไฟฟ้ากับการพัฒนาชุมชน ในปัจจุบันงานด้านการพัฒนาชุมชนมีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศมาก เพราะสภาพปัญหาการพัฒนาชุมชน นั้นเป็นวงจรที่ส่งผลกระทบต่อกันเป็นลูกโซ่ จากความไม่รู้สู่ความยากจน และความเจ็บป่วย ซึ่งเป็นอุปสรรคในการพัฒนาประเทศ ดังนั้น ทุกหน่วยงานทุกองค์กรจะต้องช่วยขจัดปัญหาเหล่านี้ให้หมดไป การพัฒนาชุมชนคือ การปรับปรุงส่งเสริมให้ชุมชนหนึ่งดีขึ้น หรือมีวิวัฒนาการที่ดีขึ้น การส่งเสริมให้ชุมชนนั้นๆ มีวิวัฒนาการที่ดีขึ้น คือเจริญทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม การพัฒนาชุมชนนั้นจะต้องพัฒนาทางด้านวัตถุ และพัฒนาทางด้านจิตใจอีกด้วย ดังนั้นบทบาทวิศวกรรมไฟฟ้ากับการพัฒนาชุมชน คือการนำความรู้ความสามารถเกี่ยวกับวิศวกรรมไฟฟ้ามาพัฒนาชุมชน ให้มีสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสม และช่วยส่งเสริมความเจริญให้กับชุมชนนั้นๆ บทบาทวิศวกรรมไฟฟ้ากับการพัฒนาชุมชน สามารถทำได้หลายแบบ ในที่นี้จะกล่าวถึงการสร้างสิ่งประดิษฐ์ออกพัฒนาชุมชน และถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่ชุมชน สิ่งประดิษฐ์นี้คือเซลล์แสงอาทิตย์ หรือโซลาร์เซลล์ เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นอุปกรณ์สำหรับเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้า ซึ่งเป็นระบบผลิตไฟฟ้าที่ได้รับการออกแบบสำหรับใช้งานในชุมชน ซึ่งสิ่งประดิษฐ์นี้จะทำให้เกิดประโยชน์กับชุมชนที่ไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้ และชุมชนที่มีไฟฟ้าใช้อยู่แล้ว ก็จะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายลงไปอีกด้วย ซึ่งอุปกรณ์ประกอบด้วย แผงโซลาร์เซลล์ อุปกรณ์ควบคุมการประจุแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ และอุปกรณ์เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้ากระแสตรงให้เป็นกระแสสลับ จากสิ่งประดิษฐ์ดังกล่าวสามารถนำไปติดตั้งให้กับชุมชนได้ง่าย สามารถนำไปใช้งานในชุมชนต่างๆ เช่น ชุมชนที่ไม่มีสายส่งจ่ายไฟฟ้า หรือนำมาผลิตน้ำประปาให้กับชุมชนที่ขาดแคลน หรือนำมาผลิตกระแสไฟฟ้าให้กับโรงเรียนเล็กๆ ที่อยู่ในชุมชน เพื่อเป็นการช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายให้กับโรงเรียน เป็นต้น จากประโยชน์ของแผงโซลาร์เซลล์ดังกล่าวสามารถนำไปใช้ได้อีกมากมาย และสามารถทำโครงการถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับเซลล์แสงอาทิตย์ เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจกับชุมชน และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ เพื่อเป็นการพัฒนาชุมชนในขั้นต่อไป ทั้งนี้บทบาทวิศวกรรมไฟฟ้ากับการพัฒนาชุมชนที่กล่าวมาข้างต้น เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาชุมชนให้มีสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสม และสร้างความเจริญให้กับชุมชน ขอบคุณครับ